นักตบสาวไทยของเรานะคะฝากแพทย์หิ้วของแซ่บค่ะทุกคนก่อนที่จะบู๊ศึก VNL 2023 ในสัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศบราซิลค่ะเตรียมสู้ศึกเนชั่นลีกปี 2023 ในสัปดาห์ที่ 2 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มิถุนายนนี้นะคะที่ประเทศบราซิลค่ะโดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยภายใต้การนำของโค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนปัจจุบันที่ตอนนี้นะคะต้องเรียกว่ากำลังนำพาลูกทีมเนี่ยสร้างผลงานในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมน่าปรบมือมากๆนะคะหลังจากที่พาทีมลูกยางสาวไทยเกาะอยู่ที่อันดับที่ 8 ของตารางนะคะจากการมี 7 คะแนนค่ะซึ่งนักตบสาวไทยเนี่ยก็แข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 นะคะซึ่งในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ก็จะถึงที่เวลาที่นักตบสาวไทยนะคะจะแข่งขันฝีมือตบกับทีมชาติเยอรมนีกันต่อไปค่ะและงานนี้นะคะเพื่อเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญในการเติมพลังตลอดจนเป็นแรงใจให้กับการพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็บรรยากาศของสนามแข่งขันใหม่นะคะล่าสุดหมอเอ็กซ์ค่ะนายแพทย์ประวิตรเปรมธีรสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์ประจำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ออกมาเผยแพร่คลิปที่กำลังเดินเลือกซื้อของแซ่บนะคะให้กับสาวๆเพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาฝากซื้อค่ะนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะก่อนที่จะมีการแพ็คนะคะส่งไปให้นักวอลเลย์บอลหญิงที่ประเทศบราซิลเพื่อที่จะลุยศึก VNL 2023 ในสนามที่ 2 ตามคำขอของแก๊งนักตบสาวไทยค่ะที่คาดว่าการบินลัดฟ้าไปลุยทัวร์นาเมนต์ ตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วก็สัปดาห์ที่2เนี่ยพวกเธอน่าจะคิดถึงอาหารไทยอาหารที่คุ้นเคยกันสุดๆเลยนะคะเช่นมาม่าแพ็คนี้ค่ะทั้งนี้นะคะการอัปเดตล่าสุดจากบัญชีโซเชียลของหมอเอ็กซ์เนี่ยล่าสุดก็ได้มีการระบุว่าตอนนี้นะคะตนเองเนี่ยก็ถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์แล้วแล้วก็จะต่อเครื่องอีก 15 ชั่วโมงนะคะเพื่อไปยังเซาเปาโลของบราซิลตามลำดับค่ะ